เอาละครับคุณผู้ชมครับในเมื่อเขมรพยายามสร้างท่ามวยของตัวเองขึ้นมาใหม่ บอกได้เลยว่าทุกคนเห็นคลิปนี้แล้วต้องฮาจนท้องแข็งกันไปเลยครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวได้โพสต์ลงในเพจ Facebook ของไทยนี่เองครับที่มีการโพสต์คลิปของนักมวยเขมรโพสต์แรกนะครับทุกคนครับมวยกุนขแมร์มีท่าใหม่ออกมาอีกแล้วท่าแรกนกแร้งกระพือปีกให้ท่านี้บินหนีจากศัตรูถ้าเราสู้ไม่ได้ศัตรูจะตามเราไม่ทันท่าที่2ให้ชื่อว่าเสือลับเล็บท่านี้จะทำให้ศัตรูงงงวยว่าทำอะไรอยู่แล้วเราก็อาศัยจังหวะที่ศัตรูงงต่อยสวนได้เลยถ้ามวยกุนขแมร์สามารถต่อสู้ได้ดีแค่ในจินตนาการเท่านั้น และโพสต์ต่อมาก็คงจะเป็นโพสต์ของระดับปรมาจารย์กันละครับคุณผู้ชมครับ มวยกำแพงมาอีกแล้ว เขากำลังเป็นตัวละครใหม่เป็นครูมวยเรื่องท่ามวยไม่ได้ติดใจอะไรคือต่อยแล้วแต่จินตนาการอยู่แล้วคิดอะไรได้ก็ทำท่านั้นตามในคลิปแบบอาการคนที่ดีดมากเกินไปแล้วต้องหาอะไรทำติดใจตรงสุดคือได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรตั๊กแตนหรืออะไร หรือต้องแตกต่างจากคนอื่นๆเขาเป็นผมจับหาสุดได้ก็จบแล้วท่านใดสนใจงานแสดงงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานทำบุญบ้านใหม่เอาไปลำมวยหน้าบ้าน เบอร์ติดต่อตามในคลิปนะครับเจ้าสำนักหมัดตั๊กแตนเขียวเขมร ซึ่งตอนแรกแอดมินเห็นแอดมินก็ตกใจและก็ขำไม่หยุดเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับพอบอกได้คำเดียวเลยว่าโอ้โหนี่คือท่ามวยหรือว่าท่าอะไรกันครับเนี่ยทำไมถึงกล้าทำขนาดนี้ ซึ่งว่าในคลิปแรกก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นของเขมรกำลังหัดหรือทำท่าทางมวยเขมรของตัวเองคิดค้นขึ้นมาเอง แล้วทำการถ่ายคลิป ให้ดูเหมือนว่าเป็นคลิปเก่าๆเพื่อจะให้ทุกคนหลงเชื่อว่าท่ามวยเขมร 2-3 ท่าที่พวกเขากำลังฝึกกันอยู่นั้นเหมือนกับเป็นภาพเมื่อหลายปีก่อนแต่ก็มีคนไทยหลายคนจับได้ว่านี่คือการหลอกคนดูเพื่อจะให้คนดูว่าภาพวิดีโอที่พวกเขาถ่ายให้เหมือนกับเป็นภาพเก่าๆที่สุดแล้วแอดมินก็อยากจะให้ทุกคนสังเกตดูการฝึกท่ามวยของเขมรกันนะครับบอกได้เลยว่ามันไม่มีความพร้อมกันเลยสักนิดพอดูก็ขำไปบอกได้คำเดียวความมั่นใจมันไม่มีสักนิดเลยคุณผู้ชมครับ ซึ่งในการฝึกท่วงท่ามวยของเขมรในเด็กวัยรุ่นของเขมรกลุ่มนี้เหมือนกับพวกเขาทำไประแวงไปดูแล้วเหมือนกับว่าไม่มั่นใจเหมือนกับถูกบังคับให้มาฝึกท่ามวยเพื่อจะถ่ายคลิปแล้วคุณผู้ชมทุกคนล่ะครับคิดอย่างไรกันบ้างกับคลิปแรกที่ทุกคนเห็นนี้คือท่ามวยอะไรท่าอะไรกันบ้างคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และคลิปต่อไปเราไปดูกันนะครับว่าท่านี้น่าจะเป็นระดับปรมาจารย์เลยทีเดียวดูจากท่วงท่าลีลาแล้วนี่ก็เหมือนกับว่าไปฝึกกังฟูมานะไม่น่าจะใช่มวยเขมรนะครับหรือว่าเขมรกำลังจะเคลมกังฟูของจีนไปซะแล้วเหมือนกับว่าครูมวยท่านนี้คิดท่าออกแล้วก็ลำไปแสดงไปดูจากชุดแล้วก็อดขำไม่ได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมชุดนี้ไม่รู้ว่าเป็นชุดอะไรได้แรงบันดาลใจมาจากที่ไหนหรือว่าเหมือนกับ ได้แรงบันดาลใจมาจากตั๊กแตนดูแล้วชุดหรือว่าสีของชุดที่ครูมวยท่านนี้ใส่ก็สีเหมือนกับตั๊กแตนเหมือนกันนะครับตามที่แอดมินดูคลิปทั้งหมดแล้วรู้เลยว่านี่ไม่น่าจะใช่มวยเขมรนะน่าจะเป็นท่ามวยที่คิดค้นขึ้นมาใหม่เป็นท่ามวยกังฟูของจีนมากกว่าอยากให้คนได้ดูครับว่าเหมือนกับว่าตอนนี้เขากำลังถ่ายหนังจีนอยู่เลยเพราะว่าดูจากการถ่ายแล้วเหมือนกับว่าเขาจะพยายามถ่ายให้มันออกมาดีที่สุดด้านของการถ่าย production ต่างๆการใช้มุมกล้องและท่าทางต่างๆที่ดูนี่ดูครับทุกคนใครได้ดู2คลิปนี้แล้วถ้าไม่ขำเหมือนกับแอดมินก็ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะครับดูแล้วการฝึกมวยของปรมาจารย์ท่านนี้ก็มีความตั้งใจสูงมากที่จะโชว์มวยของเขมรให้ชาวโลกได้รับรู้โดยเฉพาะก็คงจะมาโชว์ให้คนไทยทุกคนได้ดูกันล่ะครับว่าตัวเองก็มีดีเหมือนกันหลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิป2คลิปนี้แล้วรู้สึกกันอย่างไรบ้างครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชม และโพสต์ต่อมาก็มีเพจของไทยโพสต์ว่าเขาว่ากันว่าเขมรก๊อปท่าไหว้ครูมวยไทยไปสกรีนเสื้อเป็นท่าไหว้ครูมวยเขมรโดยท่าถวายบังคมเป็นท่าทีไซถวายบังคมรอเก้าท่านที่นักมวยไทยไปชกในพระราชวังแล้วครูมวยไทยก็เลยใช้ท่านี้เป็นท่าที่ทำเคารพครูบาอาจารย์มวยไทย มาจนถึงทุกวันนี้แล้วทุกวันนี้ทหารข้าราชการประชาชนยังใช้ท่าถวายบังคมทำความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ไทยจนถึงทุกวันนี้เขมรเห็นอะไรที่ดูดีลายสวยๆของไทยก็เอาไปใช้ในประเทศเหมือนเดิมโดยที่ไม่มีความรู้ศึกษาว่าอะไรเป็นอะไรประเทศนักก๊อปปี้แห่งอาเซียน และต่อไปเราไปดูความคิดเห็นของคนไทยบางคนกันนะครับเขาจะรู้สึกกันอย่างไรกับเรื่องนี้ครับทุกคน คอมเมนต์คนแรกหนังเซินหลงไอ้หนุ่มหมัดเมาเคยดังเมื่อ30เกือบ40ปีที่แล้วหนังจีนชอบสร้างกำลังภายในสารพัดหมัดสมัยผมเป็นเด็กก็เคยเล่นสรุปแล้วประเทศเขมรเพิ่งเอามาเล่นปัจจุบันยังมีความล้าหลังตามประเทศไทยที่เด็กๆเล่นประมาณ40ปีครับคอมเมนต์ต่อมาถ้ากังฟูแข็งแรงดีระวังปลายคางให้ดีมัวแต่กลิ้งไปกลิ้งมาคอมเมนต์ต่อมา มันลำอะไรวะเหมือนเด็กน้อยแถวบ้านเล่นกันเลย สารพัดการต่อสู้ที่มันเอามารวมกันชาติอื่นอาจจะเรียกเป็นการผสมผสานแต่กับเขมรแล้วต้องเรียกเป็นการผสมมั่วปนเปไปหมด คอมเมนต์คนไทยคนต่อมาโอ้จอช นี่มันท่าหงเหินคุยหากินเขียดสุดยอดในกระบวนการท่า ที่หายสาบสูญมานานนี่มันเพิ่งจะกลับมาไม่อยากเชื่อในสายตาโอ้สาธุ คอมเมนต์ต่อมาดูเหมือนจะทำให้เก่าแต่เพิ่งคิดได้ พยายามจะทำให้เป็นท่าไหว้ครูของกุนขแมร์ละมั้งเพราะดูหลายคลิป แล้วกุนขแมร์ไม่มีท่าไหว้ดูเหมือนจะมีท่าลำของมโนราด้วยและคอมเมนต์ต่อมา มันอันตรายจริงๆผมไม่สามารถดูจนจบได้ใครที่มีจิตใจไม่เข้มแข็งพอไม่แนะนำให้ดูและไม่แนะนำให้ฝึกวิชาการต่อสู้นี้เพราะอาจโดนกระทืบได้ คอมเมนต์คนไทยคนต่อมาขอแนะนำว่าใครเครียดเรื่องการเมืองให้มาดูคลิปที่เขมรปล่อยออกมาในแต่ละวันบอกเลยว่าไม่ซ้ำซาก กากไม่มีเบื่อ นะแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมครับถ้านะใครจะออกแบบให้ดูดีและอันตรายก็ได้เพราะเป็นการแสดงสาธิตแบบช้าๆแต่ถ้าใช้งานในสถานการณ์จริงต่อยตั้งแต่ยังไม่ได้ออกท่าเลยแหละเหม็นเอ้ย คอมเมนต์คนไทยคนต่อมาอ๋อ เป็นของแท้จริงๆเขาเหมือนปรมาจารย์เอ้ยกล้วยตอนเด็กเขาล่ากระปอมขึ้นไปบนเขาพระวิหารแล้วพบการต่อสู้ระหว่างผู้เฒ่าสำนักจระเข้แห่งเกาะบอร์เนียวและผู้เฒ่ากังฟู จากเส้าหลินประลองฝีมือกันสุดท้ายได้รับมรดกสืบทอดจากทั้งคู่ช่วงแรกยังไม่แตกฉานจนกระทั่งได้ดูหนังกังฟูที่เข้าไปฮิตในกัมพูชาจึงรับรู้หลอมรวมวิชาทั้งคู่สำเร็จแล้วจึงเปิดแสดงคอมเมนต์คนไทยคนสุดท้ายขอคลิปเต็มๆด้วยครับแอดมินเวลามีเรื่องเครียดๆจะได้เอามาดูได้หัวเราะกันบ้างหลายคนอาจมีแรงใจสู้ชีวิตต่อไปและนี่ก็คือท่วงท่าลีลาและมวยเขมรในท่าใหม่ๆและท่าแปลกๆที่ทำให้เราดูไปแล้วก็ขำไปนะครับคุณผู้ชมครับบอกได้เลยว่าแอดมินเห็นครั้งแรกแอดมินก็อดขำไม่ได้จนท้องแข็งเลยครับทุกคน ก่อนจะจากกันนะทุกคนก่อนจะจากกันก็ขอให้ทุกคนกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับแอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปวันนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณมากๆครับผม